สวัสดีเกมเมอร์ชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok Abyss ซึ่งเดี๋ยวตัวเกมจะเปิด Closed Beta ในวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็เลยมาไกด์ดูสกิลของตัวอาชีพ Wizard กันนะครับ ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมแบบราคาถูกและประหยัด ก็ขอฝากร้านเติมเกม P2Win TOPUP ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ Line หรือว่า Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก่อนเติมซื้อแพ็คอย่าลืมกรอกโค้ด GGCS เพื่อเป็นการสนับสนุนสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ โดยข้อมูลในคลิปนี้มาจากตอนทดสอบตัวเกมรอบออฟไลน์นะครับเมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา ตอนที่เกมเปิดจริงแล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โดยสายเวทในเวอร์ชัน Ragnarok Abyss เนี่ยสกิลไม่มีหลอดไล่นะครับ แต่ว่ามีโอกาสที่การโจมตีเนี่ยจะขึ้น miss นะครับ ก็คือตีไม่โดน แต่ว่าสกิลของสายเวทก็สามารถติด critical ได้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูสกิลตอนที่เป็นอาชีพ mage กันก่อนนะฮะ สกิลแรกเหมือนต้นฉบับเลยก็คือ Fire Bolt นะครับ จะโจมตีด้วย rocket จำนวน 3 ลูก สร้าง damage เวทมนต์ธาตุไฟแก่เป้าหมายเดียว ต่อมาเป็นสกิล Lightning Bolt นะครับ จะโจมตีด้วยเวทมนต์ธาตุสายฟ้าจำนวน 4 ครั้ง Lightning Bolt เป็นสกิลหมู่นะครับ ต่อมาเป็นสกิลธาตุดินก็คือ Earth Spike นะครับ จะโจมตีเป็นแบบหมู่นะเป็นแบบ AOE สร้าง damage เวทมนต์ธาตุดินนะครับ พร้อมกับมี debuff ด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow ก็คือเดินช้าลงนะครับ ส่วนหนึ่งเวทโบก็คือ Cold Bolt นะครับที่โจมตีด้วย rocket จำนวน 3 ลูก สร้าง damage เวทมนต์เป็นธาตุน้ำแข็งนะครับแก่ศัตรูเป้าหมายเดียว ซึ่งเจ้าตัว Cold Bolt ก็มี CC แช่แข็งศัตรูด้วย 1 วินาทีนะครับ แต่ว่าสกิลเนี้ยจะ cooldown นานกว่าพวก Fire Bolt หรือว่า Lightning Bolt ต่อมาเป็นสกิลหมู่ธาตุไฟที่ชื่อว่า Fireball นะครับ ซึ่งมันจะระเบิดสร้าง damage เวทมนต์ธาตุไฟแก่ศัตรูสูงสุด 5 เป้าหมายในระยะ 3 เมตร และสกิลสุดท้ายตอนเป็น mage ก็คือ Soul Strike นะครับ โดยสกิลนี้สามารถกดใช้ได้ต่อเนื่องเลยเพื่อโจมตีได้หลายครั้ง 3 ครั้งแรกมันจะสร้าง damage เวทมนต์ธาตุ Ghost นะครับ และครั้งที่4เนี่ยมันจะระเบิด orb ธาตุ Ghost เหมือนกันนะครับใส่ศัตรูสูงสุด 5 เป้าหมาย ซึ่ง damage ตอนระเบิด orb ธาตุ Ghost เนี่ยมันจะแรงกว่าพร้อมระเบิดเป็นหมู่ด้วยนะครับ ลำดับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูสกิลตอนเป็นอาชีพ Wizard กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่สกิลที่ชื่อว่า Frost นะครับ สกิลนี้ผมมีตัวอย่างสกิลให้ดูด้วยนะฮะ จะเป็นการปล่อยคลื่น shockwave ออกไปรอบตัวนะครับ สร้าง damage เวทมนต์ธาตุน้ำแก่ศัตรูสูงสุด 5 เป้าหมาย อีกทั้งยังมี CC แช่แข็งศัตรูได้อีก 1 วินาทีด้วยนะครับ ตอนเป็น mage Cold Bolt ก็มีแช่แข็ง ส่วนตอนเป็น Wizard ก็มีสกิล Frost ที่แช่แข็งได้อีกด้วยนะฮะ อีกหนึ่งสกิลธาตุน้ำตอนเป็น Wizard ก็คือ Storm Gust นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลหมู่ที่มีการเรียกพายุหิมะออกมาเป็นเวลา 6 วินาที ซึ่งนอกจากจะสร้าง damage ธาตุน้ำแก่ศัตรูเป็นหมู่แล้วนะครับ ยังสามารถ slow ศัตรูได้อีกด้วย แล้วก็มีติดเอฟเฟกต์ Frost Mark ใส่ศัตรูได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งพอ Frost Mark ทับซ้อนจนครบ 3 ชั้นนะครับ ก็จะแช่แข็งศัตรู 1 วินาที อีกหนึ่งสกิลของสายธาตุน้ำก็คือ Ice Wall นะครับ โดยสกิลนี้จะสามารถใช้ได้เมื่อเราติด CC เมื่อกดใช้สกิลแล้วมันจะเรียกกำแพงน้ำแข็งออกมาจำนวนมาก เพื่อผลักศัตรูออกไปนะครับ พร้อมกับสร้าง damage เวทมนต์ธาตุน้ำใส่ศัตรูด้วย อีกทั้งนะครับหลังจากใช้สกิลนี้แล้วจะเข้าสู่สถานะ Endure ทำให้ได้รับ damage ลดลง 20% นะครับ ต่อมาเป็นสกิลหมู่ธาตุดินที่ชื่อว่า Heaven Drive นะครับจะเป็นการสร้าง damage เวทมนต์ธาตุดินแบบเป็นหมู่พร้อมกับมี debuff ลดพลังป้องกันกายภาพกับเวทมนต์แก่ศัตรูด้วยนะฮะ ต่อไป mage ก็มีสกิลธาตุดิน Earth Spike ที่มี slow ศัตรูด้วยนะฮะแต่พอเปลี่ยน wizard ก็มีสกิล Heaven Drive เอาไว้ลดพลังป้องกันศัตรูได้อีกด้วยนะฮะ ต่อมาเป็นสกิลธาตุสายฟ้าที่ชื่อว่า Thunderstorm นะครับปกติภาคก่อนสกิลนี้จะอยู่ตอนเป็น mage ใช่ไหมครับแต่ว่าภาค Ragnarok Abyss เอามาใส่ตอนเป็น wizard โดยตัว Thunderstorm จะเป็นการเรียก orb สายฟ้ามาสร้าง damage เวทมนต์ธาตุลมใส่ศัตรูสูงสุดได้ 5 เป้าหมายซึ่งระยะ damage ไม่ได้กว้างมากครับแค่เพียง 1.5 เมตรเท่านั้น อีกหนึ่งสกิลธาตุลมตอนเป็น wizard ก็คือ Lord of Vermilion นะครับจะเป็นการเรียกเมฆสายฟ้าออกมาเป็นเวลา 5 วินาทีสร้าง damage ธาตุลมแก่ศัตรู5เป้าหมายทุกๆวินาทีในระยะ 5 เมตรนะครับ ซึ่ง Lord of Vermilion ก็จะมีสกิลเสริมก็คือ Thunder Combo จะเป็น passive ที่เพิ่ม damage ให้กับสกิล Lord of Vermilion นะครับพร้อมกับสร้าง damage สายฟ้าเพิ่มเติมหากศัตรูที่ถูกโจมตีเนี่ยติด Hard CC อยู่หรือว่าติดพวกสถานะแช่แข็งต่างๆนะครับ อีกหนึ่งสกิลสายธาตุลมที่อยู่ล่างสุดเลยก็คือสกิล Thunder โดยสกิลนี้จะเป็นการปล่อยสายฟ้าฟาดในระยะ 3 เมตร สร้าง damage เวทมนต์เป็นแบบธาตุลมนะครับและหลังจากปล่อยสายฟ้าฟาดแล้วนะครับจะเรียกบอลสายฟ้าขนาดใหญ่ออกมาตรงจุดที่ปล่อยสายฟ้าฟาดพร้อมกับสร้าง damage เวทมนต์ทุกๆ 0.4 วินาทีนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่สกิลธาตุไฟอีก 6 สกิลรวดเลยนะครับเริ่มต้นกันที่สกิล Sight จะเป็นการใช้พลังของไฟเนี่ยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับแต่เพิ่มความเร็วไม่นานมากนะครับเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้น แต่ว่าในระหว่างใช้สกิล Sight เนี่ยมันจะสุ่มสร้าง damage ธาตุไฟใส่ศัตรู1ตัวที่อยู่ในระยะ 2 เมตรด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าสกิล Sight ในเวอร์ชัน RO Abyss เนี่ยค่อนข้างน่าอัพนะครับเพราะว่าได้เดินไวเอาไว้เอาตัวรอดได้ด้วยแล้วก็มีสร้าง damage รอบตัวด้วยนะครับ สกิลที่2ธาตุไฟตอนเป็น wizard ก็คือ Sight Leisure นะครับซึ่งเป็นสกิลต่อเนื่องจากการใช้สกิล Sight นะครับจะทำให้ตัวละครนี้ได้รับ damage ลดลงนะฮะรวมถึงตอนสิ้นสุดสถานะ Sight นะครับจะมีการผลักศัตรูออกไปพร้อมกับสร้าง damage ธาตุไฟใส่ศัตรูด้วย ต่อมาเป็นสกิลใหญ่ของสายธาตุไฟก็คือ Meteor Storm จะเป็นการเรียกอุกกาบาตโจมตีอย่างต่อเนื่องโดย damage 3ครั้งแรกจะสร้าง damage เวทมนต์ธาตุไฟเท่านั้นนะครับแต่ว่า damage ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันจะเรียกอุกกาบาตขนาดใหญ่ใส่ลงมาแล้วก็สร้าง damage เวทมนต์ธาตุไฟที่แรงกว่า 3 ลูกแรก เดี๋ยวลองนับดูนะครับเรียกสกิลออกมาแล้วก็ 1 2 3 แล้วก็ลูกใหญ่ลงมาที่ตรงกลางนะฮะ สกิลต่อมาจะเป็น passive เสริมให้กับ Meteor Storm นะครับก็คือสกิล Burning มันจะเป็น passive ที่เพิ่ม damage ให้กับสกิล Meteor Storm นะครับพร้อมกับเพิ่มเอฟเฟกต์ติดสถานะเผาไหม้ใส่สู่ทุกๆวินาทีเป็นเวลา 5 วินาทีด้วยนะครับ สกิลต่อมาที่หน้าจอตัวเกมยังเป็นภาษาจีนอยู่ก็คือ Jade Blood Meteor นะครับอันนี้ผมไปแปลมาแล้วก็คือมันจะเป็นการเรียกอุกกาบาตทั้งหมด 3 ลูกลงมาสร้าง damage เวทมนต์ธาตุไฟเท่านั้นนะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไร แต่ไม่แน่ตอนที่เกมเปิดจริงแล้วเนี่ยอาจจะมีเอฟเฟกต์ออกมาเพิ่มเติมนะครับเพราะดูเหมือนสกิลนี้ยังทำไม่เสร็จเท่าไหร่นะครับ และสกิลสุดท้ายของสายธาตุไฟตอนเป็น wizard ก็คือ Flame Vortex สกิลนี้เอฟเฟกต์ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับจะเป็นการปล่อยลูกไฟหมุนออกมาจำนวน 3 ลูกสร้าง damage เวทมนต์พร้อมกับผลักเป้าหมายออกไปนะครับ มาต่อกันที่สกิลสายธาตุน้ำแข็งอีก 2 สกิลนะครับ อันแรกก็คือ Frost Path สกิลนี้จะเป็นการเลือกทิศทางเพื่อทำการ dash หลบการโจมตีต่างๆนะครับ แล้วก็สร้าง damage เวทมนต์ธาตุน้ำแก่ศัตรูที่อยู่ในระยะทางที่เรา dash ไปด้วยนะครับ และนอกจากสร้าง damage แล้วยังมีเอฟเฟกต์ติด slow แล้วก็ติด Cold Mark 1ชั้นด้วย หลังจาก dash เสร็จปุ๊บอีก 2 วินาทีจะมีการเรียกหนามพุ่งขึ้นมาจากพื้นนะครับ เพื่อมาสร้าง damage เวทพร้อมกับติด Cold Mark ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ อีกหนึ่งสกิลของสายธาตุน้ำแข็งตอนเป็น wizard ก็คือ Frost Spirit เมื่อกดใช้สกิลนี้จะทำการเลือกทิศทางเพื่อปล่อยนกน้ำแข็งเนี้ยออกไปสร้าง damage แบบ AOE พร้อมกับติดเอฟเฟกต์ Blizzard Mark 2ชั้นด้วยนะครับ เจ้าตัว Cold Mark จากสกิลเมื่อกี้กับเอฟเฟกต์ Blizzard Mark จากสกิลเนี้ยผมยังหาไม่เจอว่ามันช่วยเพิ่มอะไรให้กับตัวละครนะครับ และอีก2สกิลสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลที่ชื่อว่า Soul Combo เป็น passive ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิล Soul Strike ตอนเป็น mage นะครับ แล้วก็จะมีการสร้าง damage เพิ่มเติมแก่เป้าหมายที่ติดสถานะต่างๆด้วยอย่างเช่นติดสถานะ Cold Burn Frozen หรือว่าติดแข็งเป็นหินนะครับ แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายแล้วกับสกิลที่ชื่อว่า Curse of Petrification สกิลนี้จะเป็น passive ที่ช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิล Heaven Dive แล้วก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเข้าไปด้วยให้กับ Heaven Dive ก็คือสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดแข็งเป็นหิน 2 วินาทีด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นสกิลคร่าวๆของตัวอาชีพ wizard ในเกม Ragnarok Version Abyss นะครับ ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้เป็นข้อมูลจากช่วงทดสอบตัวเกมรอบออฟไลน์ที่ผ่านมาในช่วงเดือนธันวาคมนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ